สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวกลับมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังทำอาหารไม่ได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนลองทำอาหารดูแล้วคนนี้พวกควันพวกไอน้ำหรือว่าไออาหารที่เราทำนะคะ ก็จะมีควันขึ้นมาแล้วทีเนี้ย ก็ทำให้ตาพี่แมวแห้งนะคะ คุณหมอก็บอกว่าตาแห้งไป อยากให้รออีกสัก1อาทิตย์แล้วค่อยกลับมาคุกกิ้งมาทำอาหารนะคะ ก็คือหมอก็ให้ยามาหยอดนะคะสำหรับแก้ตาแห้งนะคะ เพื่อให้ตาเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ ฉะนั้นพี่แมวก็จะทำสิ่งที่พี่แมวสามารถทำได้นะคะ คือว่าให้เกี่ยวกับการรักษาตาเนี่ยดีขึ้นก่อนนะคะ และก็จะมาทำอาหารให้ดูนะคะ วันนี้พี่แมวก็จะมาทำบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะสำหรับแต่งเค้กหรือแต่งหน้าเค้กให้ดูนะคะ นี่ก็คือส่วนผสมนะคะที่อยู่ข้างๆพี่แมวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็เนยนะคะ เป็นเนยสดนะคะ เป็นเนยสดที่ว่าอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่แช่เย็นนะคะ จะใช้เนยเค็มก็ได้หรือว่าเนยไม่เค็มก็ได้นะคะ พี่แมวใช้เนยเค็มที่มีเกลืออยู่ในตัว เพราะว่าพี่แมวไม่ต้องมาใส่เกลือทีหลังนะคะ หรือใครมีเนยจืดนะคะ แล้วก็มาเติมเกลือนิดหน่อยก็ได้นะคะ และนี่เป็นวานิลานะคะ นมค่ะนะคะ เป็นนมสดรสจืดนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือหน้าตาบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะ หลังจากที่เราดูส่วนผสมไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ไปแต่งเค้กให้สวยๆได้ค่ะ มาติดตามเลยนะคะว่ามีวิธีทำกันอย่างไรนะคะ ติดตามชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่แมวก็จะใส่เนยลงไปเลยนะคะ ใครจะใช้เนยสดครึ่งนึงแล้วก็เนยขาวครึ่งนึงก็ได้นะคะ แต่พี่แมวไม่ชอบใส่เนยขาวนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เนยขาวพี่แมวรู้สึกว่า จะทำให้เลี่ยนปากอะค่ะ พี่แมวก็เลยไม่ค่อยชอบใส่นะคะ ก็จะขอใส่เฉพาะเนยสดอย่างเดียวนะคะ เนยขาวไม่ใส่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบพัดกันนะคะ ใช้ใบพัดหัวตีแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแบบตะกร้อนะคะ พี่แมวก็จะตีให้เนยเนี่ยเขาอ่อนตัวลงก่อนนะคะ ด้วยความเร็วปานกลางนะคะ เดี๋ยวพอเนยเขาอ่อนตัวแล้วเรามาใส่น้ำตาลไอซิ่งกันนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนยก็อ่อนตัวแล้วนะคะ ก็ปาดลงหน่อยนะคะ ปาดขอบอ่างหน่อย เดี๋ยวพี่แมวจะตีอีกหน่อยนะคะ ให้เขาเปลี่ยนจากสีที่ว่าเป็นสีเหลืองเข้มๆเนี่ยให้กลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ จาก ท่านผู้ชมจะสังเกตได้นะคะ ระหว่างที่ตีนะคะ เดี๋ยวพอเนยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะเขาเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ จากเหลืองเข้มเขาก็เป็นเหลืองอ่อนแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลไอซิ่งกันค่ะ นี่คือน้ำตาลไอซิ่งที่ร่อนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมต้องร่อนก่อนนะคะ พี่แมวจะค่อยๆใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ให้เข้าๆกันก่อนนะคะ ระวังจะฟุ้งนะคะ ขั้นแรกนี่ค่อยๆปรับทีละน้อยนะคะ ปรับความเร็วให้อ่อนก่อนแล้วเข้าไปปานกลางนะคะ ค่ะเดี๋ยวพอน้ำตาลเข้ากับเนยดีแล้วเราก็มาใส่รอบที่2ต่อไปนะคะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลไอซิ่งเขาก็จะติดขอบอ่างอยู่นะคะ เอาละค่ะ ใครจะใส่ไปทีละถ้วยตวงก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมร่อนก่อนนะคะ น้ำตาลไอซิ่งอย่าลืมร่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะตีสลับกันอย่างนี้ไปจนหมดนะคะ เห็นไหมคะพี่แมวจะเปิด speed เบาๆก่อนนะคะ ความเร็วเบาๆก่อนแล้วค่อยๆเร่งขึ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวแป้ง น้ำตาลเนี่ยเขาจะฟุ้งเหมือนแป้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะฟุ้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่แมวตีให้หมดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งไปจนหมดแล้วนะคะ ก็กำลังตีให้เขาเนียนอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาเนียนแล้วเราจะกลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะแข็งนะคะ คือว่าไม่ใช่ว่าแข็งมาก คือว่าความหนาแน่นเขาเนี่ยจะหนืดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปทานะคะ เอาไปโปะนะคะ คุมเค้กอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องให้อ่อนแล้วก็นิ่มกว่านี้นะคะ แต่อย่างเงี้ยจะเหมาะสำหรับกับการบีบดอกกุหลาบหรือว่าบีบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลวดลายนะคะ จะดีนะคะ ให้เขาแข็งตัวหน่อย แต่ถ้าเกิดต้องการให้เขาเหลวกว่านี้ก็จะต้องเอาไปคุมเค้กนะคะ เอาไปโปะหรือว่าทำไส้เค้กตรงกลางนะคะ หรือทำแต่งหน้า ทำคุมหน้าเค้กนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็จะใส่วานิลานะคะ ขอเขี่ยขอบอ่างหน่อยนึงนะคะ บางท่านเห็นว่าพี่แมว เอ๊ะ ทำไมพี่แมวไม่ตวงนะ อะไรเงี้ย พี่แมวทำบ่อยแล้วพี่แมวก็เลยกะเอาได้นะคะ ว่าประมาณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็มาตีต่อนะ เขาแข็งไป พี่แมวก็จะขอเติมนมนะคะ เติมนมสดนะคะ รสจืดนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพื่อให้เขาอ่อนตัวขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แม่ก็จะขอเติมไปช้อนนึงนะคะ ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะคะ เนื้อครีมถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจก็สามารถเติมนมได้อีกนะคะ ว่าเหลวพอไหมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเหลวไปต้องการให้แข็งขึ้นให้เติมน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ได้ออกมาลักษณะจะนิ่มกว่าเดิมหน่อยนึงเห็นไหมคะ พี่แมวพอใจเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะ เราสามารถจะเก็บนะคะ ใส่กล่องแช่ตู้เย็นได้ถึง2อาทิตย์นะคะ พอเราจะเอามาทำอีกเนี่ย เราก็เอามาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกตู้เย็นนะคะ ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ให้ความเย็นเนี่ยระเหยไปให้หมดแล้วเราก็เอามาตีอีก อย่างเงี้ยนะคะ เอามาตีอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาฟูแล้วก็นิ่มแล้วก็สามารถแต่งเค้กได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามมาอีกว่าเก็บได้นานไหมเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ พี่แมวก็ได้บอกไปแล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่แมวจะให้ดูค่ะ นี่ขอเลื่อนหน่อยเนาะ ขอคนหน่อยนะคะ ให้เขาก้นๆเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาปาดครีมเนี่ยต้องปาดก้นๆด้วยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ผิวสวยมากนะคะ หลังจากนั้นพี่แมวก็จะเก็บใส่กล่องไว้นะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อจะเอามาใช้วันหลังนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะ แต่งหน้าเค้กนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่แมวจะมาแต่งดอกไม้ให้ดูนะคะ จากครีมตัวนี้แหละค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ท้ายนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ พี่แมวก็เอาบัตเตอร์ครีมใส่กล่องนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าพี่แมวจะรองพลาสติกหรือคลิงฟิล์มนะคะ เพื่อที่จะป้องกันหยดน้ำนะคะ จากตู้เย็นนะคะ เวลาเราปิดฝาเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ กล่องหรือว่าตู้เย็นที่เราใช้เปิดปิดกันเป็นประจำเนี่ยนะคะ เวลาเราปิดไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นหยดน้ำอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ด้านฝานะคะเขาก็จะหยดลงมาในครีมได้ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ครีมเนี่ยเสียเร็วนะคะ ฉะนั้นพี่แมวก็มีเทคนิคง่ายๆมาฝากนะคะ ลองด้วยคลิงฟิล์มนะคะ แล้วเวลาปิดนะคะ เราจะปิดเขาเนี่ยให้สนิทเลยไม่ให้มีอากาศเข้าเลยนะคะ ไม่ให้เป็นรอยอากาศเลย ก็คือว่าปิดเข้าไปแนบกับตัวครีมเลยนะคะ เหมือนตอนที่เราทำช็อกโกแลตกานาชที่พี่แมวเคยสอนนะคะ เราก็จะปิดอย่างนี้ไปเลย เพื่อป้องกันหยดน้ำนะคะ จากฝาพลาสติกที่เราปิดแล้วเราแช่ตู้เย็นเนี่ยนะคะ กดเนี่ยนะคะ กดให้เขาสนิทเลย อย่าได้มีช่องว่างนะคะ เขาไม่มีช่องว่างไม่มีอากาศเข้าเลยนะคะ กดให้เรียบ ให้อากาศออกให้หมดนะคะ เพราะว่าบางที อากาศเข้าได้แล้วทีเนี้ยตู้เย็นเราเปิดปิดบ่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นหยดน้ำนี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เรารีดอากาศออกให้หมดนะคะ เวลาเราเอามาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้ไม่มีหยดน้ำหยดลงไปนะคะ นี่พี่แมวก็ ปิดเลย นะคะแพ็คเขาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ พี่แมวเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นได้2อาทิตย์นะคะ นี่ค่ะพี่แมวใช้ตัวนี้นะคะ เป็นคลิงฟิล์มนะคะสำหรับ แพ็คเขาเอาไว้ พี่แมวก็จะนำเข้าตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเอามาใช้ก็จะมาผสมสีแล้วก็ทำดอกไม้ให้ดูนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากเทคนิคดีๆอย่างนี้ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ